ต้นฉบับคลิปจากนามักให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณโดครับผม พากย์ไปพากย์มาไม่ไม่เหมือนพากย์นรกไงก็ไม่รู้วิ
หิวจังเลย หิวจะจะดูดมาได้ทั้งตัวแล้วนะเนี่ย อุ๊ย
ฮะเดี๋ยวก่อนนะนดเมื่อกี้มึงพูดอะไร
ตรงเนินมีม้าด้วยเนี่ยเอ๊ะเสร็จกู ใครวะพ่องช่วยด้วยครับผมโดนหมาไล่กระทืบมา หมากระทืบคน ใจกระปล่อยหมาตัวนั้นมันเก่งมากเลย มึงค้าหรือเสพในโลกหมาที่ไหนกระทืบคน ผมพูดจริงๆนะไอ้เหี้ยเชื่อผมสิ เพอเจอดูดมากแล้วหลอน
บ้านะความรู้สึกนี่มันไม่ใช่การแบบนี้มันคุ้นเคยจังเลย
ชายคนนั้นมัน
ในที่สุดก็เจอตัวกันจนได้นะ
นะนายคือสกูปี้ดู แดกแล้วนะครับโอ้โหยัดแค่น้องหมาโคตรน่ารักเขาทุกคนนะนะจบเม่ง ยัดน้ำตัวไร
มึงคิดว่ามึงเป็นใครมาลูบหัวกูวะ
มันมัน
ใครอยู่ตรงนั้นออกมานะนั่นแกกำลังทำอะไรอยู่จุ๊บเหม่งบ้าบ้านะชายคนนั้นมันจุ๊บเหม่งคำรามบ้า อ่อนแอนะไอหมาน่าสมเพชไม่แจ้ง
ขอบคุณนะครับที่ช่วยผมไว้
อย่าได้เข้าใจผิดไปไอ้มนุษย์และอย่าได้ทำผิดพลาดเหมือนเจ้านายของฉันมีปัญญาทำได้แค่นี้เอง ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ คนที่กำลังจะตายอย่างนายนะไม่จำเป็นต้องรู้หรอกแชกกี้รู้แค่ว่าวันนี้คือวันตายของนายก็พอแล้ว
ไม่นะหลบไม่ทันแล้ว โดนทีสุขกายสบายตูดเลยกู
ฉันคงมาได้แค่นี้สินะ ยังไม่ตายอีกเหรออึดเป็นบ้า
เออมันก็สะสมแล้วล่ะกับสิ่งที่ฉันได้ทำลงไปมันสมควรแล้วที่ฉันจะโดนแบบนี้อย่างน้อยก่อนตายอยากกินขนมสกูบี้สแน็คกับนายอีกจังเลยนะสกูบี้ สกูบี้สแน็คเหรอ
เอ้ยบ้าเอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะนั่นมันให้ตายสิอ่อนแอชะมัดแชกกี้แค่ไม่ทันไรก็แพ้อีกแล้วเหรอเพราะเป็นแบบนี้ไงแกมันถึงได้น่าสมเพชบ้าบ้าเอ้ยไอ้เจ้าบ้านั่นมันหลุดออกมาแล้วงั้นเหรอหน่อยนะโถ่เว้ย ไงไม่เจอกันนานนี่โอ้ยถ้างั้นก็ไม่มีทางเลือกเตรียมตัวตายซะดาร์คแชกกี้ ไม่เอานะสกูบี้วางความบาดหมางในอดีตลงเถอะแล้วจงมาอยู่ข้างกายฉันเหมือนที่พวกเราเป็นมาตลอดไงเพราะมีสกูบี้ถึงได้มีแชกกี้และพอมีแชกกี้ถึงได้มีสกูบี้พวกเราคือชะตากรรมที่มิอาจหลีกเลี่ยงเพราะฉะนั้นจงยอมจำนนต่อโชคชะตาแล้วกลายเป็นมือเป็นเท้าในการทำลายล้างจักรวาลของฉันซะเถอะความรู้สึกขนลุกแบบนี้มันความรู้สึกแบบเดียวกับตอนนั้นเลยใช่จริงๆด้วยสมมติฐานของฉันถูกต้องชายที่ลงมือในตอนนั้นไม่ใช่แช็กกี้แต่เป็นเจ้าดาร์คแช็กกี้ที่ยึดร่างของแช็กกี้ไปต่างหากเฮ้ยหน่อยไอ้สารเลวไอ้เรื่องในตอนนั้นเป็นฝีมือของแกใช่ไหมจับได้แล้วเหรอแย่จังเฮ้ยหน่อยไอ้สารเลวตาย ย่า ฝีมือพัฒนาขึ้น